มันเป็นแนวนั้น น้องพี่น้องเอ้าให้ทายว่าแม่นี่นั่งอยู่ไสตอนเนี้ย ยังมาในดีเรารู้สึกบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องก็เลยนั่งพักผ่อนสักก่อน ด้วยวัยชราของเรานั่นเองป้าทรงผมไหม เลิกเลิกความในมื้อนี้พี่น้องเป็นหมู่กันในเด้อจ้ะแต่ว่าอันนี้มันออกมาข้างนอกแล้วก็บ่ปานใดพี่น้อง เด็กน้อยมันลงรถมีแตกจนสนว่างั้น พี่น้อง นั่งเบิ่งรถเบิ่งลาเบิ่งหยังไปล่ะพี่น้อง ตามถนนหนทาง ผู้ใดเขาก็เบิ่งแม่นี่เลยนี่นั่งเฮ็ดหยัง ถ่ายคลิปจ้ะ ไปหม้องใดก็ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะนั่งถ่ายคลิป เว้านัวหัวม่วนกับพี่กับน้องนี่ล่ะ เฮ้ยแม่นี่ดิ มื้อนี้น้องวิ่งไปกับหมู่โจ รู้สึกว่ากับพี่แม่นมื้อนี้ว่าเนี่ยไปรับเชิญอยู่อุดรเนาะพี่น้องเนาะงานโรงเรียนอุดร แต่มื้ออื่นเพิ่นมีอยู่ แถวชลบุรีพี่น้องพานทองหรือเปล่ามื้ออื่นแถวนั้นละสองมื้อ ดูแต่ว่าวันที่สี่นี่เพิ่นสิมารังสิตแม่พี่น้องแม่นี่ก็อยากไปแต่คือบ่มีหมู่ซั่นเด้ บ่มีไผคบบ่แม่นี่น่ะ ไปได้อยู่จ้ะไปผู้เดียวน่ะ แต่คันเราไปยามมื้อเช้ายามมื้อคืนก็ต้องมีหมู่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็คันมีหมู่คือว่าเราไปถ่ายเอา เอ่อน้องอุ๋งอิ๋งออกจั่งซี้ออกแล้วเราก็กลับได้แม่นบ่ล่ะพี่น้องเราก็ได้ถ่ายน้องแล้วเราก็จะเว้นแหน่จั่งซี้นะความคิดของแม่นี่ แต่บัดนี้คันเราไปมันกลับมันเดิกแหน่มันก็ยากเด้พี่น้อง คนผู้เดียวยาก ถ้าอยู่แถวบ้านแม่นี่บ่ได้คิดยากดอกแถวนี้ ไปเลยแล้วแม่นี่ <laughs> เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็เลิกแล้วพี่น้องก็เลยมานั่งเว้าเล่นจักหน่อยเพราะมันเมื่อยย่างฟ้าวแฮงว่าหั่นแม่นี่อัดแล้วเด้พี่น้องว่าหั่น มาเจอเสียงเพลงแหมพี่น้องแม่ก็เลยเอาออกก็เลยมานั่งเว้าใหม่ ก็เลยให้พี่น้องเป็นหมู่คือเก่าแล้วจ้ะมันสามทุ่มกว่าแล้วเนาะพี่น้องเอาไปย่างกลับบ้านเฮาพี่น้อง เมื่อยเซาเมื่อยแล้วก็กลับบ้าน คือผู้เฒ่าแหมพี่น้อง ย่างไปย่างมาก็เซาซะก่อน เซาทางซะก่อนน่ะนะพี่น้องแม่นี่ก็ได้เหตุการณ์ของแม่นี่ก็แบบนั้นแหละ ย่างเป็นหมู่ในเด้อจ้าเด้อ พอให้ฮอดทางแม่มันรู้สึกดึกๆจักหน่อยมันก็เงียบเนาะ มันสิมีคนแต่ช่วงที่เขาขายของแค่นั้นพี่น้องนอกจากนั้นก็บ่มีคันคันดึกไปแล้วนะ ก็เลยต้องถ่าย ถ่ายคลิปไปนำเว้าไปนำเนาะพี่น้องเนาะ แน่คันว่าจะมาฮอดหม้องนี้แล้วมีเสียงอันนี้โลด คืออยากนายแท้เนาะ ถ้าแม่นี่บ่มามันบ่บ่เปิดเด้ ถ้าว่าจะมาฮอดนี่แล้วเปิดโลดโอ้ยกูละเงิดหลาย นั่นเห็นปะบอกแล้วว่าเสีย คันแม่นี่บอกมาบ่มันบ่มาดอก แต่แม่นี่ออกจากร้านมาปลูกเขาบ้านแม่หลด โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ตังๆว่า สะพายกระเป๋ากูก็บ่ไหวแล้วแล้วว่า เป็นความเล่าอีนี่แหละ เมื่อวานแม่นี่ก็ได้ไปฉีดไข้หวัดใหญ่มาคือกันพี่น้องเข็มหนึ่งเมื่อวาน ดีแนวหนึ่งที่ย้ายไปศูนย์นี่มันก็ดีแนวหนึ่ง มันได้สามเดือนละที่แน่ๆพี่น้อง แต่ว่าแม่นี่ก็สิไปอยู่เดือนหนึ่งแม่นี่ก็สิไปเช็คเทื่อหนึ่งคือเก่า เช็คอยู่คลินิก ไปเสียเงินเช็คเอา ดีกว่าบ่รู้สึกเลยบ่ได้ เขาจะได้ฮู้ระดับของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเขาไป มื้ออื่นเขาหยุดไว้นะ สงสัยมันเป็นมื้อหยุดพร้อมแล้วลูกค้าก็เงียบแถมยังหวยออกพร้อมเนาะพี่น้องมื้อนี้น่ะ เอื้อนวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ คลิปนี้แม่นี่ก็สิปล่อยแล้วเขาหยุดอาทิตย์อาทิตย์จันทร์ได้พี่น้องวันแม่ที่วันจันทร์ <laughs> ทำไมหายใจไม่อิ่มเรื่องนี้ อย่างลงสะพาน อยากจะบ่ไหว จะไปทำมาหากินอย่างเนี้ย ถึงมือนี่ยังอันตรายเลยพี่น้อง อีหลี เราต้องใส่อหย่างที่เป็นซื้อให้มันได้ เห็นบ่ไปใส่มาใส่ ถ้าลังเทียก็นั่งอยู่ไปรถเมล์เขาก็ ปาดคอก็มีพี่น้องอันตราย สุกมืออันตรายแห้ง อันนี้ถึงต้องไปใส่ก็ต้องแบบอย่างหน่อยเขาก็ถ่าย ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้คนที่ได้เห็นนำเนาะพี่น้อง ที่จริงในกรุงเทพอะเด้อแม่มันมันสิมีคนอยู่ตลอดอะพี่น้อง มันบ่น่าย้านแต่นี่บ่ได้พี่น้องน่าย้านแฮง ทั้งข่าวทั้งเมียทั้งหอบว้าวเอาเข้าไป ได้พักก่อนแล้วว่าหันเห็นบ่ แต่ว่าย่างฝ่าๆนะพี่น้องเพราะมันเดิกเนาะ หายใจบ่ทัน <laughs> ตายแล้ว my god มันสิฮอดบ้านบ่เนี่ย มันหายใจไม่ทันนะ จะไปกินอะไรมันถึงจะฟื้น ไปผ่าแห้งบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ยังเป็นหมู่กันเด้อคลิปนี้พี่น้อง มองใดไม่ไฟก็เห็นแฮ มองใดบ่มีก็เห็นเลยจ้า ยังเป็นหมู่กันเนาะพี่น้อง รอรถว่า มันก็ยังมีแลนอยู่พี่น้องแต่ว่า อย่างเรือยังบ่ค่อยมีแล้ว อืม มาฮอดนี่มื้อนี้ยังบ่มีคนขายของพร้อมเอาเอาเข้าไป เนาะพี่น้องดีแต่ว่าย่างเข้าซอยแล้วล่ะ เข้าซอยมื้อนี้แม่ค้าก็บ่หลายเพราะมันบ่เลิกแล้ว ตายแล้วอาจจะตาลายสิวินวินจักหน่อยเด้อพี่น้อง ก็ถือกล่องบ่นิ่ง คลิปนี้ให้ย่างเป็นหมู่กันเนาะพี่น้องเนาะ ขอนำทางไปสั่นล่ะเพราะให้มัน ให้คนว่ามีหมู่เว้านะ ใส่แผนใส่แผน ขอบคุณเด้อจ้าเด้อที่มาย่างเป็นหมู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้มานี่นำแน่ เข้าทางเข้าบ้านแล้วดีใจแล้วเห็นคนแล้วพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ฝากนำอีกจักคนแหน่อีกจักช่องแหน่ช่องแม่ณี channel เนี่ย คลิปนี้ ขอบคุณนะคะที่เป็นเพื่อนกัน บ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า